สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Reihight Niconii ค่ะ วันนี้เรามาลงแรงกันบ้าง <laughs> กับ ID หลักค่ะ นาอิบสวิดา ปกติเล่นกับเฟต้าจะเล่นเทซี่ค่ะ เพราะว่า เฟต้าเขาจะเป็นนาอิบ ส่วนเราก็จะเป็นเทซี่ อันนี้ก็ดูค่ะ แต่ว่าถ้ามีคนเล่นนาอิบอะ ก็จะเล่นเทซี่ค่ะ เพราะว่าอยากได้เทียหนูเทส ลูกสาวแม่ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะคนเล่นเทสบ่อยมาก แรง เพราะว่าเทสเขาเป็นตัวลงแรงเลย แล้วก็รอห้องยาวๆไป ยาวๆไป เพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นเซิร์ชใช่ไหม เล่นแต่ฮัน เฮ้ย คนไม่ชอบ คนไม่ค่อยเล่นฮัน เล่นแต่เซิร์ช เราก็อยากจะเป็นช้างสักเท อยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะคะ ตั้งแต่เกมเปิดเลย ID นี่เป็นแบบ ID ต้นๆเลย แต่แบบไม่เคยลงแรงอย่างจริงๆจังๆ น่ากลัวไหมล่ะ <laughs> เพราะอะไร แต่ก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่อาจจะเป็นเพราะความกลัว <laughs> กลัวโดนตี กลัวแบบ อ้าย เล่นก็แพ้ เล่นก็แพ้ เดี๋ยวนี้ แพ้ก็ว่าเพื่อน ไม่ว่าตัวเอง <laughs> ร้ายกาจ เดี๋ยวเรารอห้องยาวๆไป ดูสิ 3 นาทีแล้ว เนี่ย ตอนไม่ได้อัดคลิปนะคะ ลงแรงชนะนะ เดี๋ยวมาดูตอนอัดคลิป จะลงแรงชนะหรือเปล่า <laughs> มันเป็นคำสาปค่ะ เราต้องโชว์กากให้ทุกคนเห็น <laughs> มาได้แล้ว ใครอยากเล่นแอดมาเล่นด้วยกันได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเล่นตอนประมาณเย็นๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเล่นประมาณเย็นๆ แต่ถ้า คนเล่นขอคนที่แบกได้นะคะ <laughs> ช่วยพาหน่อย <laughs> อยากอยู่แรงสูงๆ อยากเชิดหน้าชูคอ <laughs> รอห้องไว้ก่อนละกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันมาค่อยว่ากัน <laughs> มาแล้วค่ะ <laughs> น้ำหอมสองตัวเลยเหรอ ลูก้า เขารู้เรื่องกันสองคนใช่ไหม มา พร้อมแล้ว เป็นนาอีบต้องปั่นกลางนี้แล้วโว้ย แง่ นี่แหละค่ะ ปัญหาของการลงแรง เล่นปกติไม่มีเลย กระตุกมาลี่อีกแล้ว <laughs> เกมนี้ไม่น่ารอด มาลีนี่ตัวฮิตฮอตเลยค่ะ น็อต นายไปช่วยเหรอ เราเอง มารีไล่น้อยไปนะ กล้าวิ่งกล้า เราบล็อกให้กล้าไปไหน โอ้ย รู้สึกเหมือนมีไฟอยู่ อ้ากระตุกกระตุก ลูกา เขาเป็นอะไรอ่ะเหมือนมีไฟอยู่บนหัวเลยค่ะตอนนี้ อ่ะไปก่อนไปก่อน อืม อืม <coughs> หอย อืม <chuckles> วิ่งไปหาเพื่อนอีกไหมลูกลูก้า อืม ไปวิ่งไปหาฮันอีกไหมลูก <chuckles> ตอนนี้ไม่น่ารอดค่ะรอห้องตั้งนานเพื่อมา <coughs> ดาวน์รถ <laughs> ไม่นะ <coughs> เราซีเรียสไปหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะเล่นปกติไม่ได้แบบซีเรียสมากนะคะก็ไม่ได้แบบว่าคิดมากอะไรเงี้ยแต่นี่มันลงแรงไงเนาะ ก็ขอนิดนึง เห็นแก่ดาวหน่อย ไม่ได้เป็นช้างก้านกล้วยสักที เราให้น้ำหอมไปช่วยค่ะเราเจ็บอยู่ ขอเข็มจ้า กล่องมันก็ไม่มีอะไร เฮ้ย อ๋อ อ๋อมันเป็นสีกล่องเฉยๆอ๋อมันเป็นนี่โอ้ย อยากได้เข็มอยากได้เข็ม ถ้าคนใดคนหนึ่งล้มเราก็ต้องเป็นคนไปช่วยค่ะ ดีนะไม่เล่นเทส <laughs> ปากดีปากดี เราช่วยเพื่อน แต่ว่าเพื่อนอาจจะดูดให้เพื่อนอีกคนล้มเองก็ได้ เอ้ย ออก หลุดออกจากไอ้นี่ก็ได้ เพื่อนอาจจะว้าวซ่า น้ำหอมก็ฮิวตัวเองช้านะคะ เพื่อนว้าวซ่าไหมเพื่อน ฟาดผู้ล่าด้วยแผ่นไม้ สู้ๆเพื่อน เราจะไม่พูดอะไรแล้วค่ะ เพราะปากเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อย่าหาพูด อย่าหาพูด เดไหปากพาซวย <laughs> ตอนนี้สองคนอาจจะจุกและเราปั่นไฟคนเดียว ตัวช่วยเพื่อนที่ปั่นไฟ น้ำหอมปั่นไฟ น็อตจุก จุกอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ น็อตตั้งไปกี่เฟสแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเองค่ะ เพราะว่าน้ำหอมก็เจ็บ น้ำหอมก็ปั่นตรงนู้นไป เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้เสร็จ ใช้ชิ่งไปค่ะ มาริจา ที่รัก มาริ ชิ่งติดกล่อง โอ้โห ชิ่งสวยมาก <laughs> รีบช่วยค่ะ แล้วก็จะบล็อกให้เขา เขาอย่าปาแม่เหล็กใส่เราเป็นพอค่ะ <laughs> ไม่ ไม่ ระวัง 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 เพื่อน เพื่อน เราไม่รู้น้ำหอมอยู่ไหนค่ะ ไปช่วยเขาปั่น เครื่องนั้นจริงด้วย โอ้ย มันกาตู้ น็อตอดทนไว้นะ มากับน้ำหอมไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ เอาให้เสร็จ อยู่ไหน อยู่นั่น สู้ๆ น็อต เอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ขอให้แม่เหล็กงอกได้เหมือนสลาม อย่าให้น้ำหอมเตรียมจุดค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาจะสื่อสารกับนอตัน เดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวเรารอหน้าประตู เอาหน้าจุ่มไปในประตูเลย ฉีดสติกเกอร์นิดนึงเพื่อความเฟี้ยวฟ้าว เอาเลย เอาเลย เพื่อนสู้ๆ โอ้ย วับมาแน่นอนค่ะ ไม่เป็นไร เราเป็นนาอิบ เราทนได้ทุกอย่าง แม้วันมามาก <laughs> ตามมาเพื่อน เพื่อน เราช่วยนายได้นะ เราบล็อกได้ แต่เรา อ๋อ เขาอาจจะเจอหลุมหรือเปล่า เรารีบออกก่อน เดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อนค่ะ นอตันสู้ๆ นอตัน เออ แม่เหล็กหมดยัง แม่เหล็กหมดยัง นอตัน ไม่ใช่ประตูนั้นหรือเปล่า เออ เอ้ย นอตันแม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็ก โอ้ย โอ้ย แม่เหล็ก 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 โอ้ย สองทาง แม่เหล็ก โอ้ย แม่เหล็กน่าจะยำ อ้าว มาแล้ว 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 รอ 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 รอซื้อ รอซื้อ อ้าย ใจเย็นๆ ดูดยัง ยัง มาดูดเร็ว มาดูดเร็ว เดี๋ยวเขารอกระจกแน่นอนค่ะ นอตันสู้ๆ อ้าย ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ เสมอ เพื่อนค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ลูก้าไม่โอเค <laughs> เราจะได้บวกเท่าไหร่มาดูกัน ไอ้จะขึ้นช้างแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นะอีบ๊ายบายเร็ว คนอะไรหล่ออย่างเงี้ย <laughs> จะได้คนนี้เป็นแฟน <laughs> บ๊ายบายค่ะ